อืม อืม ปลาร้าดีมากแซ่บหลาย
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความสามารถของลิ้นเราสองคน คนที่กำลังลดน้ำหนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ควรพาครอบครัวมาดูกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราสองคนนะคะพี่โอน้องเหน่งตะลุยกิน
สวัสดีครับผม อ่าฮะ ครับ
นะคะวันนี้เราก็จะไปตามหาร้านแบบแซ่บๆวันนี้รู้สึกอยากจะกินอะไรแซ่บๆเผ็ดๆแบบแซ่บๆอ่ะ
อีกแล้วแซ่บอีกแล้ว
แซ่บๆอีกแล้วเป็นคนที่ชอบกินอะไรแซ่บๆนะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะไปตามหาร้านนึงนะคะที่เหมือนเป็นแบบเป็นร้านแบบแซ่บๆอ่าถ้าทุกคนอยากรู้นะคะว่าร้านที่เน่งจะพาไปเนี่ยเป็นร้านไหนนะคะอย่าลืมกดติดตามก่อนเลยนะคะถ้ากดติดตามแล้วไปดูกันนะคะว่าเน่งจะพาไปร้านไหนกันค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่ร้านแซ่บนัวนะคะแถวเพิ่มสินค่ะทุกคนบอกเลยว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากดูจากผมเน่งที่ปลิวไปปลิวมานะคะก็คือบรรยากาศดีลมเย็นสบายมากนะคะกับฝนเหมือนจะตกนะคะแต่เราก็มั่นใจที่จะนั่งข้างนอกเพราะว่าเราเชื่อว่าฝนอาจจะไม่ตกนะคะ <laughs> จะบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านส้มตำค่ะทุกคนเป็นร้านส้มตำที่แบบน่ากินมากนะคะ ดูบรรยากาศข้างๆคนดูแบบเป็นเหมือนแบบ เป็นป่าแหละแต่ว่าบรรยากาศดีมากลมเย็นดูจากผมเหน่งนะคะก็คือ เย็นแค่ไหนให้ดูจากผมนะคะทุกคนอืม เมนูของที่ร้านนี้นะคะจะเน้นส้มตำเป็นหลักนะคะก็คือบอกเลยว่ามีส้มตำแบบ เริ่มต้นที่ตำลาวห้าสิบบาทนะคะก็ราคาถูกเลยราคาดีเลยนะคะแล้วก็
Okay.
มีหลายตำมากจะเป็นส้มตำที่มีเส้นมะละกอหรือจะเป็นตำเหลาตำเหลาก็คือไม่มีเส้นมะละกอนะคะหรือจะเป็นพวกเมนูลาบนะคะเมนูเมี่ยงเมี่ยงซีฟู้ดเมี่ยงปลานะคะหรือจะเป็นยำก็ได้หรือจะเป็นพวกไก่ย่างนะคะรวมถึงข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบบลวกจิ้มนะคะ หรือว่าเป็นพวกต้มๆต่างๆนะคะก็คือเหมือนร้านส้มตำทั่วไปแหละแต่ว่าวันนี้ที่เราสั่งมาจะเป็นทีเด็ดของทางร้านนั่นก็คือเป็นตำถาดทะเลนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตำถาดทะเลราคาสองร้อยบาทเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปรออาหารกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะ เป็นหลานเจ้าของร้านแซ่บนัวนะคะ ทุกคนก็เป็นอาหารอ่าร้านอาหารอีสานนะคะ อาหารหลักๆจานหลักที่ลูกค้าสั่งกินนะคะ ก็จะเป็นยำน้ำปลาร้าแซลมอนนะคะ แล้วก็ซุปเปอร์ยำ แล้วก็จะเป็นพวกต้มแซ่บกระดูกอ่อน แล้วก็พวกลาบหมูอะไรต่างๆนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะคะ ร้านตั้งอยู่วัชรพลซอยสี่นะคะ ก็จุดเด่นหลักๆ จะเป็นป้ายโรงเรียนไทยรัฐนะคะแวะมาชมมาชิมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อาหารของเราก็มาแล้วค่ะทุกคน น่ากินมาก กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมปลาร้ามากเลยค่ะทุกคน ไม่เสียเวลานะคะ ชิมเลย อ่ะ ขอเริ่มที่ส้มตำก่อนเลย ขอซดน้ำก่อน อืม อืม ปลาร้าดีมาก อร่อยมากทุกคน แค่ส้มตำอ่ะ อันนี้พูดจริงๆเลย ปลาร้าแบบนี้ที่เหน่งชอบจริง โอ้ยดีอ่ะ พี่โอ๋อร่อยมากจริง อืม อืม แซ่บร้อย เมนูวันนี้ที่สั่งมานะคะ ก็จะมีตำถาดทะเล อันนี้สองร้อยบาทนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่ามันมีทั้งปลาหมึกกุ้งนะคะ หอยแครง ส้มตำ เมนูถัดมานะคะ แกงเห็ด อืม อันนี้แบบบ้านๆอย่างที่ต้องการนะคะ จริงๆเขาไม่มีรูปให้เราดูเนาะ เราก็แบบนึกภาพไม่ออก แต่จริงๆอะชอบแกงเห็ดแบบนี้นะ ที่ใส่น้ำยะนางด้วยชอบ ขอชิมเลยแล้วกัน หืม แซ่บ แซ่บเลย มันมีความแบบ รสชาติบ้านๆอ่ะ คือหากินยากนะ ถ้าในกรุงเทพแบบรสชาติอาหารที่มันเป็นอาหารอีสานจ๋าทุกคน แบบนั้นเลย
อันนี้คือจ๋าเลยไหม
จ๋า อืม แซ่บ ดีมาก ร้านนี้ไม่ผิดหวัง เมนูถัดมานะคะ ไก่ย่าง ตอนแรกเราจะไม่ได้สั่งหรอกแต่ว่าเจ๊เจ้าของร้านแกบอกว่า อันเนี้ยหมดวันต่อวันเลยขายดีนะคะ เราก็เลยสั่งมานะคะ ไหนๆเจ๊แกก็ขายแล้วเนาะเราก็ อืม โอเค ไก่ก็ไม่ได้ดูแห้งนะ เนื้อเนื้อยังฉ่ำอยู่เลยทุกคน อืม อันนี้เขาก็มีน้ำจิ้มมาให้นะคะ อืม อืม พอข้าวเหนียว <laughs> อืม อีกเมนูหนึ่ง คิดว่า เมนูนี้น่าจะไม่ผิดหวัง สำหรับสาวกลาบเป็ดนะคะทุกคน ลาบเป็ดก็ดูดีนะ ไม่ได้ดูแห้งอ่ะทุกคน สายลาบเป็ดนะคะ จริงๆอ่ะเหน่งชอบลาบเป็ดมากเลยนะ เพราะว่าเหน่งเป็นคนอุดรนะ ลาบเป็ดที่เด็ดของเหน่งก็คือลาบเป็ดอุดรค่ะทุกคน <laughs> เรามาชิมอันนี้กันดีกว่า อาจจะเด็ดเท่าอุดรหรืออาจจะเด็ดกว่าเราไม่แน่ใจนะคะ อืม อืม เด็ดนะว่าไม่ได้ อร่อย อืม เด็ด ถ้ารสชาติอาหารร้านเนี้ยเหน่งให้แบบเกือบเต็มเลยนะ รู้สึกว่า มันดูแบบอีสานจ๋า มันดูมันดูมีความแบบ มีความแบบคิดถึงบ้านนะทุกคน ไม่ได้แบบว่ากักอะ ไม่ มันไม่ได้กัก ไม่ได้กักแบบว่า มันต้องมีความเป็นกรุงเทพ แต่อันนี้คือเขาปล่อยเต็มเลยสำหรับรสชาติอาหารอีสานนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งแบบ แต่น้ำปลาร้าแอบให้น้อยไปหน่อยนะ อืม อืม น้ำปลาร้าดีมาก รู้สึกความนัวแซ่บ ที่สุด อ่ะ อยากให้พี่โอชิมบ้างดีกว่าเนาะ สงสารเนาะ
เดี๋ยวลองกินบ้างนะเมื่อกี้เห็นน้องเหน่งกินแล้วแบบโอ้โห เป็นตาแซ่บน่าจะแซ่บนะนี่ ที่โดนตาพี่โอมากที่สุดคือนี่เลยลาบเป็ด แล้วพริกแบบนี้เลย เราต้องจัดอย่างนี้นะฮะเนี่ยทุกคนดูพริกเน้นๆครับ อืมอืม เด็ดนะ อร่อย อันนี้เขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของที่ร้านนะครับ อืม ส้มตำนะครับคำโตๆเลยแล้วก็ ใส่อะไรดีกุ้งมา นี่เน้นๆเลยครับ บอกเลยว่าขอเน้นๆหนึ่งคำไป อืม อือหือ อือหือ โอ้โห บอกว่า น้ำส้มตำดี รสชาติอร่อย และอีกอย่างคือกุ้งอ่ะสดมากครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดมาเรามาจัดการลุยกันต่อครับ ลาบเป็ดเด็ดสุด
คือมันมีความฉ
คือชอบอย่างนะร้านนี้คือ รสชาติเขาจัดจ้าน
อืม
แล้วคือเป็นธรรมชาติธรรมชาติของอีสานแท้ๆนะ เขามีอาหาร
คือเหมือนไม่ได้กักอ่ะ
เขามีอาหารเป็นเหมือนของอีสานทุกอย่างเลยนะถ้าใครอยากกินแบบมาร้านนี้ได้นะเครื่องดื่มมีบรรยากาศเด็ดนะครับ สุดยอด ยำกุ้งเน้นๆไป อืม อืม กุ้งหวานนุ่มเด้ง สุดยอด ดีเลย ดูดหอย อืม หอยสดดีอะ หวานเจี๊ยบ
บอกเลยว่าวันนี้นะคะ เป็นร้านที่เราแบบว่าไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่รู้สึก รู้สึกชอบตรงแบบน้ำปลาร้าทุกคนนี่ชอบน้ำปลาร้าแบบนี้มากมันมีความนัวมันมีความแบบว่า อร่อยอ่ะ กินแล้วคิดถึงบ้านกับลาบเป็ดอีกอย่างหนึ่งนะที่ชอบก็คือชอบสองอย่างวันนี้ก็เป็นส้มตำกับลาบเป็ดนะคะก็แนะนำเลยสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานส้มตำแบบตำอีสานจ๋าส้มตำอีสานแบบแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำร้านนี้เลยชื่อร้านว่าแซ่บนัวนะคะแถวเพิ่มสินนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของเราไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวเราทิ้งนะคะเป็นลิงก์ location สถานที่นะคะไว้ให้ใต้รายละเอียดคลิปนี้นะคะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามก่อนเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะหรือถ้าใครมีร้านเด็ดๆแนะนำสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมฮะขอลานิดหน่อย
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ